ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแต่ที่แล้วนะครับ แต่ก่อนตอนนี้มันมันยังไม่มีซันไม่มีไม่มีเอ่อเอ่อร้านเหล้าแถวนี้ครับ ร้านเหล้าส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ตลาดเจ๊พร
เจ๊พร
เจ๊พรตรงนี้ติดหอเกษมศิลป์นะครับ
บางบาเก่าอะครับ
บางบาเก่านะครับใช่ไหมครับ ก็คือว่าแต่ก่อนผมทำหอพักอยู่ตรงนู้น ชื่อหอพักเกษมศิลป์ตรงนู้นนะครับ ตรงหัวมุมมันนะ แล้วปรากฏว่าอ่าเด็กส่วนใหญ่ก็บอกว่าเสียงดัง
อ่า
อ่าเสียงดังเพราะว่าตอนนั้นมีบางบาร์มีร้านเหล้ามีตลาดเจ๊พรมันก็เลยเสียงดังใช่ไหมครับผมก็เลยมาซื้อที่แถวนี้แล้วเพื่อจะทำที่แถวนี้แต่ก่อนมันโล่งๆไม่มีใครอยู่อะไรเลยใช่ไหมครับเพื่อจะทำหอตรงนี้ให้เป็นหอเงียบๆก็เลยมีโครงการข้างหน้านี้เป็นสวนสาธารณะนะครับมีร้านกาแฟเล็กๆอย่างเงี้ยให้เขาเป็นสวนอ่านหนังสือของนักศึกษา แต่ปรากฏว่าเปิดได้ประมาณไม่ถึงสามเดือน เขายิงกันที่เจ๊พร
เอาเขายิงกัน
อ่าเขายิงกันเขาก็เลยล้างบางตรงนั้นเลยร้านเหล้าทั้งหลายก็เลยมาสู่ตรงนี้หมดเลย ตรงข้ามสวนผมซึ่งผมเปิดร้านกาแฟขายอาหาร <laughs> แล้วก็มีสวนอ่านหนังสือ ซึ่งตอนแรกๆเดือนสองเดือนแรกเด็กก็อ่านอ่านหนังสือดีร้านกาแฟก็ขายดีแต่ปรากฏว่าพอร้านเหล้ามาปุ๊บร้านก็ร้านกาแฟที่ที่มันเป็นโอเพน มันไม่สามารถปิดกระจกได้อย่างเงี้ยมันก็เลยกลายว่าเสียงก็รบกวนหมดคนจะนั่งอ่านหนังสือกินกาแฟก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยครับแล้วก็ไอ้สวนสาธารณะที่ทำไว้มีสระมีสระมีเลี้ยงปลามีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เฉพาะตอนเช้าเพราะตอนกลางคืนเสียงก็ดังเกินไปเด็กก็ไม่มาอ่านหนังสือ อย่างเงี้ยครับก็เลย ก็เลยทำให้ตรงนี้มันต้องมาดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเป็นคาราโอเกะแล้วก็สนามบอล เพื่อให้เข้ากับ ข้างเคียง ครับผม น้องเคยสังเกตง่ายๆอยู่ใช่ไหมว่าอ่าอย่างอย่างสมมติอะกาแฟนั่งพื้นอย่างเงี้ย มันมาแป๊บนึงแล้วมันก็ไป ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่ากิจการเป็นเทรนด์แต่กิจการที่มาตลอดก็คือว่าหมายถึงว่าอย่างคาราโอเกะตอนเด็กก็ร้องใช่ไหมโตขึ้นก็ต้องร้อน
โตมาก็ยังร้องอยู่
มันเป็นอะไรที่มันมันมันมาตลอดอย่างอย่างสนามฟุตบอลเงี้ยคนมันก็เตะฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆโตก็เตะแต่มันบางบางกีฬาเนี่ยอย่างเช่นเทนนิสหรือว่าอย่างเช่นอ่าสเก็ตน้ำแข็งเนี่ยมันมันเป็นเทรนด์
อยู่กับเราตลอดไป เป็นมาฮิตมาเป็นช่วง
เขาเรียกว่าเป็นเทรนด์เพราะว่ากิจการอย่างนี้ก็เลยว่ามันก็เป็นจุดที่ว่ามันขายได้ตลอด แล้วกิจการอย่างสนามบอลหญ้าเทียมเนี่ยมันลงทุนค่อนข้างสูง มันก็เลยแล้วก็ต้องใช้พื้นที่ที่หนึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนแล้วเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลย มันก็เลยจำกัดคู่แข่งไปได้ด้วย มันก็เลยว่าจุดแข็งของเราก็คือว่าคู่แข่งมีน้อย อ่า แล้วก็แล้วก็อ่าเป็นกิจการที่ไม่ใช่เป็นกิจการเทรนด์ เข้าใจไหมเป็นกิจการหลัก
เปิดครั้งเดียวแล้วก็อยู่ได้เรื่อย
อ่านั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งคือของร้านผมเนี่ยเน้นเลยว่าไม่ขายเหล้า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คิดอยู่ว่าคาราโอเกะส่วนใหญ่จะขายเหล้าใช่ไหมครับแต่เราก็คิดดูว่าสมมติลูกค้ามีอยู่สิบคนเนาะ อาจจะมีไม่กินเหล้าสักสองคนแหละซึ่งมันน้อยมากใช่ไหมล่ะแต่ถ้าคิดว่าเราจะเอากลุ่มน้อยอย่างเงี้ยแต่มันก็มันก็คือว่าบางคนก็คิดว่าเอ้ยคนกินเหล้ากันเยอะๆก็ควรจะขายเหล้าใช่ไหมแต่ว่าอีกสองคนที่ไม่กินเหล้าล่ะเขาก็หาไม่ได้เพราะฉะนั้นผมแทนที่จะไปแชร์ตลาดกับเขาอะ เข้าใจไหมผมก็สร้างตลาดสร้างเค้กก้อนใหม่ก้อนหนึ่งมาแล้วกินอยู่คนเดียวแล้วก็รอรอคู่แข่งมาซึ่งไม่ค่อยจะมีคนที่เปิดตัวแบบไม่กินเหล้าเพราะฉะนั้นเค้กก้อนนี้ผมก็กินอยู่คนเดียวถึงมันลูกค้ามันจะน้อยแต่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนในมหาเปอร์เซ็นต์ของนักศึกษาในมหาลัยขอนแก่นเยอะ อ่ะผมว่าสิบคนอาจจะกินเหล้าสองคน ไออาจจะไม่กินเหล้าอยู่สองคนแต่ปรากฏว่าโอเคผมไม่เอาแปดคนก็ได้ผมว่าสองคนแต่ว่าไอ้สองคนเนี่ยจากสิบคนใช่ไหมจากสิบคนแต่ว่าขอนแก่นมาหลายขอนแก่นมีมันมีมากกว่าสิบไง มันก็เลยกลายว่าจากร้อยคนได้ยี่สิบละจากพันคนได้สองร้อยละซึ่งร้านผมก็ได้ได้อยู่ไม่คือหมายถึงว่าได้กลุ่มนี้อยู่ร้านเดียวครับอันนี้คือจุดเด่นมีอยู่สองอย่างกันแหละ ก็หนึ่งคือเป็น คือทำให้ต่างกับเขาก็คือไม่ขายเหล้าเลย สองก็คือ อ่าเป็นกิจการที่ไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าหนึ่งคนที่จะมาทำเนี่ยต้องลงทุนสูง
ๆครับ
อย่างสนามบอลต้องลงทุนสูงแล้วก็หาผู้ผู้อ่าหา หาวัตถุดิบหรือว่าหาอะไรลำบากนิดนึงมันไม่เหมือนกับร้านค้าอะไรที่ก่อสร้างกันทั่วไปอย่างเงี้ยคือจะเปิดทีนึงมันต้องไปศึกษาว่าไปเอาหญ้าที่ไหนปูยังไงดูแลรักษายังไงหาคนกลุ่มไหนมันลำบากกว่าคนอื่นเขา จุดอ่อนของร้านเหรอ ผมว่าเรื่องการลงทุนน่ะ มันลงทุนค่อนข้างสูงไงมันก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนอันหนึ่งก็คือว่าคืนทุนค่อนข้างนานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงจุดอ่อนของร้านเนี่ยก็คือร้านเนี่ยหาลูกค้าลูกค้าได้ไม่ไม่หลากหลายกลุ่มเพราะว่าตั้งอยู่ในสถานที่ที่เป็นมหาลัยขอนแก่นและนี่อยู่ในช่วงโนนม่วงด้วย เพราะฉะนั้นจุดอ่อนหลักๆก็คือว่ามันมันกลุ่มลูกค้ามีกลุ่มเดียวคือนักศึกษาเพราะฉะนั้นมันก็เกิดผลกระทบว่าถ้านักศึกษาช่วงไหนเยอะ ห้องก็ไม่พอ ช่วงไหนน้อย ก็คือไม่มีเลยแทบจะต้องปิดร้านเลย คือคือมัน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 จะไม่สามารถเฉลี่ยได้ผมก็เลยต้องอาศัยแล้วห้องห้องเราทำเพิ่มมากไม่ได้เพราะว่ามันมีส่วนของค่าลิขสิทธิ์อะไรด้วย คือตอนช่วงที่มันไม่มีคนเราก็ต้องเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายทิ้งอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้พอดีมากก็ไม่ได้น้อยก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยครับเราก็เลยว่า พอพอพอช่วงไหนคนเยอะก็เยอะจนรับไม่ไหวช่วงไหนน้อยก็ไม่มีคนเลยอันนี้คือจุดอ่อน ครับผมก็เลยบางทีบางช่วงจะต้องเอาเอาเก็บเงินส่วนหนึ่งกำไรส่วนหนึ่ง ไว้เผื่อไว้ไว้ช่วงปิดเทอมเลย ไว้จ่ายค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายหลักไม่ว่าจะเป็นค่าลิขสิทธิ์เพลงค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆเตรียมตัวขาดทุนเลยสามเดือนอะไรเงี้ย โดยการเก็บกำไรไว้ก่อนเพื่อมา เอามาเป็นทุนส่วนนี้ ครับผมอันนี้คือจุดอ่อนครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่สถานที่นะเรื่องของกลุ่มลูกค้าด้วยมันเป็นมันเป็นเอ่อเอ่อหมายถึงว่าเราไม่สามารถรับลูกค้ากลุ่มอื่นได้ ครับผมเพราะว่าเรื่องโดยสถานที่แหละครับ ปัจจัยภายนอกก็คือว่าคือ ตัวนักศึกษาเองตัวไอ้ร้านค้าภายนอกอะไรเงี้ยปัจจัยภายในภายในเราก็คือเราควบคุมได้ใช่ไหมเราก็ควบคุมไปอย่างเช่นว่าเราก็คือว่าค่อนข้างจะตรวจเช็คอุปกรณ์ของเราให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะครับแล้วก็อ่าเพลงก็ได้อัปเดตอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำให้คนอยากเข้ามาร้านเรา
อ่าอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่า ส่วนปัจจัยภายนอกบางทีมันก็มันก็มันก็ไม่สามารถควบคุมได้ อย่างเช่นอย่างที่เคยบอกเดี๋ยวก็คือว่านักศึกษาบางทีว่ากลับบ้านได้หมดอะไรอย่างเงี้ย ครับผม ก็คือว่าเราก็จะมีโปรโมชั่นช่วงเช้าเพื่อจะกระตุ้นยอดขายเพราะว่าคือยอดขายช่วงเช้าจะน้อยแต่เราก็ต้องเปิดร้านเหมือนเดิมเราก็เลยเอาเมื่อคนมันน้อยเราก็เลยพยายามให้เขาดึงมาตอนเช้าหน่อยคือบางคนอาจจะตัดสินใจมาตอนเช้าเพื่อจะลดราคาหน่อยแทนที่จะมากลางคืนมาแย่งกันอะไรเงี้ยพอมาตอนเช้าได้ลดราคาด้วยอะไรเงี้ยไอ้เรื่องเรื่องราคาอะไรเงี้ยเราต้องอิงตามตามข้างเคียงอะนะครับเป็นหลักอะครับ ครับผมก็ก็ดูว่า คู่แข่งหรือว่าคนอื่นที่ทำกิจการคล้ายๆกันอ่ะเขาคิดราคายังไงเราก็ให้มันอยู่ใกล้เคียง นะครับผม
อิงอิงราคารวม
อิงราคารวมหนึ่งอย่างแต่ถ้าอิงราคารวมแล้วยังมี feedback กลับมามันไม่ค่อยดีถ้าสมมติว่ามี feedback กลับมาไม่ค่อยดีคนไม่เข้าหรือว่าเด็กติงว่าแพงไปเราก็ต้องปรับให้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 ลงไปอีกแต่ว่าก็เราก็ต้องคำนึงถึงต้นทุนด้วยว่าต้นทุนเราขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับรายจ่ายแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งราคาที่เราตั้งไว้เนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะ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 โอเคแล้วก็คือว่าไม่สูงเกินไปและไม่ไม่ต่ำเกินไปอยู่ได้แต่ก็ไม่ได้แพงเหมือนกับร้านอื่น คือพนักงานเรามีสองแบบนะครับพนักงานประจำแล้วก็พนักงานพาร์ทไทม์เนาะประจำเราก็พยายามหาคนแถวๆนี้ครับคนในหมู่บ้านบ้างอะไรบ้างเนี้ย พนักงานประจำเนี่ยเขาต้องทำงานประจำเพราะฉะนั้นใช้นักศึกษาไม่ได้เพราะว่าเขาต้องประจำนักศึกษาบางทีเขามาทำสิบวันแล้วเขาก็เลิกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วอย่างพนักงานแล้วงานประจำจะเป็นงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานแม่บ้านด้วยก็เลยต้องใช้ อ่าประชาชนทั่วไปมากกว่านะครับผมส่วนงานพาร์ทไทม์เนี่ยก็คือ ก็คือว่าเราเราเราจริงๆอ่ะเราเป็นกิจการที่ไม่ค่อยได้เป็นการไปบริการตัวตัวเท่าไหร่ ใช่ไหมครับคือส่งเข้าห้องแล้วก็แล้ว พอออกมาก็ไปเคลียร์ห้องไปอะไรแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นพนักงานไม่ต้องเยอะ มันจะอาศัยเครื่องไปช่วยอย่างเช่นสนามบอลก็คือว่าตัวสนามเองอ่ะเป็นตัวขาย ไม่ใช่เป็นพนักงานเป็นตัวขาย อย่างคาราโอเกะก็ตัวเครื่องเล่นตัวเพลงตัวห้องเองเป็นตัวขายพนักงานเราแค่อำนวยความสะดวกให้เฉย อย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นพนักงานใช้ไม่เยอะ ก็คือมีมีสองแบบก็คือพนักงานประจำก็ใช้ชาวบ้านทั่วไปแล้วก็พนักงานพาร์ทไทม์ก็ใช้นักศึกษามหาลัยที่เขาจะสามารถผลัดเปลี่ยนกันมาได้แล้วก็สามารถเข้าเป็นกะได้หรือชั่วโมงที่ไม่ไม่เต็มได้อย่างเงี้ยเพราะเราคิดคิดค่าจ้างเขาเป็นชั่วโมงครับผม ก็คือเป็นร้านกาแฟที่ที่เป็นห้องแอร์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คนสามารถเข้ามาใช้บริการได้แล้วอย่างเราไม่ขายเหล้าอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคแถวนี้ร้านเหล้ามันเยอะใช่ไหมครับ ที่เราจะทำร้านกาแฟตัวนี้ขึ้นมาเราก็จะแปลกแหวกแนวอยู่แล้วก็คือว่าทำร้านกาแฟในร้านเหล้าในบริเวณร้านเหล้า เพราะอะไรเพราะอะไรบางคนบอกว่าเอ้าทำไมโซนร้านเหล้าไม่ทำร้านเหล้าถ้าทำก็เหมือนกับไปแข่งกันก็คนก็ก็ตลาดเดียวกันอีก
คู่แข่งก็จะเยอะขึ้นไปอีก
แต่พอพอมาทำอย่างนี้มันก็กลายเป็นว่าแบ่งตลาดไงครับก็คือหมายถึงว่าสังเกตง่ายๆเห็นไหมตามร้านเหล้าในเมืองต่างๆมันจะต้องมีร้านกาแฟอยู่ข้างหน้าเพราะอะไรเพราะว่าบางทีคนมากินเหล้าในกลุ่มนะครับ บางทีบางคนมันไม่กินทุกคนอ่ะ บางคนมามาด้วยกัน
สั่งเพื่อน
มาคือมากับเพื่อนแต่ไม่ตัวยังไม่กินเหล้าบ้างอย่างเงี้ยอาจจะแวะมาเทคเอาท์ผมกาแฟผมไปกินได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีมาเช้าไปเมื่อมากินกาแฟก่อน แล้วพอดึกๆหน่อยคนนี้เริ่มเยอะแล้วค่อยไปเข้าไปร้านอะไรอย่างเงี้ยมารอเพื่อนบ้างมาอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นรองรับแล้วแถวนี้คนก็ไม่ค่อยนิยมทำร้านกาแฟกัน อย่างนี้ครับแต่เรื่องปัญหาเรื่องเสียงคงจะไม่มีเพราะผมออกแบบไว้ ป้องกันเสียงอยู่แล้วก็คือว่าทำเป็นห้องแอร์ทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการโปรโมทอะไรอยู่พอสมควรมาก
ครับ
พอสมควรบ้าง
อย่างเช่นอะไรบ้าง
แล้วก็เป็นโซเชียลมีเดียบ้างแล้วก็แจกใบปลิวทำป้ายอะไรบ้างแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าร้านมันเปิดมานานแล้ว
อ่าเขาก็รู้จักกัน
ก็จะเป็นปากต่อปากมากกว่าส่วนใหญ่ครับผม
อ่า
แล้วก็อีกอย่างมันมันอยู่ในเส้นเมนอ่ะค่อนข้างจะจะจะไม่ค่อยได้โปรโมทอะไรอย่างสนามบอลก็เห็นอยู่แล้วแทบไม่ต้องโปรโมทเลยก็เห็นว่าเป็นสนามบอลใครอยากเตะบอลก็เข้ามาอย่างนี้ครับ แล้วกิจการนี้ก็เป็นกิจการคู่กันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคาราโอเกะ สังเกตง่ายๆคาราโอเกะสนามบอลลูกค้าจะต่างกันนะก็คือลูกค้าสนามบอลจะเป็นผู้ชายล้วน
ครับ
คาราโอเกะส่วนใหญ่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผู้หญิงกับเพศที่สาม ใช่ไหมครับมันก็เป็นกิจการที่มันคู่กันได้อย่างเช่นคนเตะบอลก็อยากมาเตะที่มามาเตะบอลที่ที่มันมีผู้หญิงมานั่งรอคาราโอเกะเยอะผู้หญิงบางทีก็เทยบ้างก็อยากดูผู้ชายเขาเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสามารถเป็นกิจการที่มัน
อ่า
ควบคู่กันไปได้ไม่เอื้อกันอยู่พอสมควรครับผมประมาณนั้นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอผมไม่ขายเหล้ามันกลายเป็นว่าร้านผมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนที่กินคนที่จะมาคาราโอเกะแล้วกินเหล้าก็ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็ไม่ค่อยได้มาก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหลักๆเลย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นผู้หญิง แล้วเขาไปที่สามมันก็เลยแยกกันไปเลยอย่างเงี้ยครับที่ไม่ขายก็เนื่องจากหนึ่งเรามีคอนเซปต์ว่าไม่ขายอยู่แล้วสองก็คือผมทำหอพักด้วย
ครับ
มันก็มีผลเกี่ยวกับกฎหมายว่าเอออยู่บริเวณหอพักห้ามขายเหล้านะอะไรอย่างเงี้ย
She got cherry lips, angel eyes. She knows Exactly how to tantalize. She's out to get you, danger by design. Cold-blooded vixen, she don't compromise. She's something mystical in color lights. So far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, don't be surprised.